ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันด้านเทคโนโลยีการทหารการครอบครองระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยไม่ใช่แค่เรื่องของการป้องกันอีกต่อไปแต่เป็นการประกาศถึงสถานะและอำนาจในเวทีระหว่างประเทศล่าสุดรัสเซียได้ทำการส่งมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 triumf ให้กับพันธมิตรต่างประเทศอีกครั้งจุดประกายให้เกิดกระแสการพูดถึงอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับความสามารถอันล้ำลึกของระบบนี้ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ดีที่สุดในโลก S-400 คืออะไร S-400 triumf เป็นระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ Surface to Missile System SAM ระยะไกลแบบเคลื่อนที่ได้ซึ่งได้รับการพัฒนาโดยบริษัท MHNEY ของรัสเซียเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามทางอากาศทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบ ขีปนาวุธร่อน cruise missile ขีปนาวุธนำวิถีระยะกลาง หรือแม้แต่เป้าหมายที่มีความเร็วเหนือเสียงเช่นขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก ความสามารถโดยรวมของ S-400 S-400 ได้รับการยกย่องว่าเป็นระบบที่มีขีดความสามารถสูงที่สุดในโลกปัจจุบันโดยสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้มากถึง 300 เป้าหมายพร้อมกันและยิงได้สูงสุด 36 เป้าหมายในเวลาเดียวกันขีปนาวุธของ S-400 มีหลายประเภทโดยสามารถยิงได้ในรัศมีตั้งแต่ 40 ไปจนถึง 400 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับชนิดของขีปนาวุธที่ใช้ 40N6 ระยะยิงไกลสุด 400 กิโลเมตร 48N6 ระยะ 250 กิโลเมตร 9M96E2 ระยะ 120 กิโลเมตร 9M96E ระยะ 40-60 กิโลเมตร เทคโนโลยีเรดาร์อันชาญฉลาด หนึ่งในหัวใจของระบบ S-400 คือเรดาร์ที่ใช้เทคโนโลยี Active Electronically Scanned Array AESA ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะ 600 กิโลเมตร และสามารถเจาะทะลุกลไกป้องกันเรดาร์หรือเทคโนโลยีล่องหนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติสามารถตัดสินใจเลือกเป้าหมายสำคัญได้ภายในเสี้ยววินาที การส่งมอบครั้งล่าสุด ในช่วงปลายปี 2024 รัสเซียได้เริ่มทำการส่งมอบระบบ S-400 ชุดใหม่ให้แก่พันธมิตรหลายประเทศเช่นอินเดีย จีนและมีรายงานบางฉบับว่าอีกสองประเทศในตะวันออกกลางกำลังอยู่ในขั้นตอนสัญญาความเคลื่อนไหวนี้ได้ส่งแรงกระเพื่อมอย่างรุนแรงต่อดุลอำนาจในภูมิภาคและทำให้หลายประเทศต้องทบทวนยุทธศาสตร์ทางอากาศใหม่ทั้งหมด กรณีอินเดีย อินเดียเป็นหนึ่งในประเทศแรก ๆ ที่ลงนามสัญญาจัดซื้อ S-400 จากรัสเซียแม้จะเผชิญกับแรงกดดันจากสหรัฐที่ขู่ว่าจะคว่ำบาตรภายใต้กฎหมายคอสเซอร์แต่รัฐบาลนิวเดลีเลือกที่จะรับความเสี่ยงเพราะมองว่า S-400 เป็นสิ่งจำเป็นในการถ่วงดุลกับจีนและปากีสถานโดยการส่งมอบเริ่มตั้งแต่ปี 2021 และเร่งรัดในปี 2024 จนครบ 5 กองพันตามสัญญา กรณีจีน จีนได้ซื้อ S-400 ตั้งแต่ปี 2015 และได้รับการส่งมอบเต็มรูปแบบภายในไม่กี่ปีหลังจากนั้นระบบนี้ช่วยเสริมแกร่งให้กับแนวป้องกันทางอากาศของจีนอย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะในเขตชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ อิทธิพลของ S-400 ในตะวันออกกลาง รายงานล่าสุดระบุว่าประเทศในตะวันออกกลางบางประเทศเช่นอิหร่านและซีเรียแสดงความสนใจใน S-400 อย่างจริงจังโดยมีการตั้งข้อสังเกตว่ารัสเซียอาจยินยอมส่งมอบเพื่อแลกเปลี่ยนกับการเข้าถึงทรัพยากรหรือฐานทัพในภูมิภาค ซึ่งหากเกิดขึ้นจริงจะส่งผลให้การรุกทางอากาศของประเทศตะวันตกในภูมิภาคถูกขัดขวางอย่างชัดเจน ความกังวลของเนโตและสหรัฐ เนโตและสหรัฐแสดงความกังวลต่อการแพร่กระจายของ S-400 เพราะระบบนี้สามารถปิดกั้นการบินของเครื่องบินรบระดับ 5 เช่น F-35 Lightning 2 ได้ทำให้เกิดความขัดแย้งในบางประเทศสมาชิกเนโตที่พยายามรักษาความสัมพันธ์กับรัสเซียเช่นกรณีของตุรกีที่ซื้อ S-400 ทำให้ถูกถอดออกจากโครงการ F-35 ทำไม S-400 จึงน่ากลัว ความแม่นยำสูง อัตราการยิงเป้าหมายสำเร็จสูงถึง 90% แม้เป็นเป้าหมายความเร็วสูง ครอบคลุมหลายระดับ ตั้งแต่ขีปนาวุธไปจนถึงโดรนและเครื่องบินล่องหน ระบบอัตโนมัติ ทำงานแม้ไม่มีการควบคุมโดยมนุษย์ในบางกรณี ป้องกันได้ทั้งแนวดิ่งและแนวนอน โจมตีจากทุกทิศทางและทุกระดับความสูง S-400 กับการเปลี่ยนสมดุลโลก การแพร่กระจายของ S-400 ไปยังประเทศต่างๆ ส่งผลให้ประเทศที่ไม่มีระบบคล้ายกันต้องเพิ่มงบประมาณทางทหาร และปรับยุทธศาสตร์ใหม่การบินผ่านน่านฟ้าที่มีกำแพงป้องกันของ S-400 กลายเป็นภารกิจเสี่ยงสูงสำหรับทุกกองทัพแม้แต่ประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐหรือฝรั่งเศส เปรียบเทียบกับระบบอื่นในโลก ระบบประเทศระยะยิงสูงสุดตรวจจับเป้าหมาย ความสามารถโดยรวม S-400 รัสเซีย 400 กิโลเมตร 600 กิโลเมตร ครอบคลุมหลากหลายภัยคุกคาม Patriot PAC 3 สหรัฐ 160 กิโลเมตร 320 กิโลเมตร เน้นต่อต้านขีปนาวุธ เตสหรัฐ 200 กิโลเมตร 1,000 กิโลเมตร เน้นสกัดขีปนาวุธนอกชั้นบรรยากาศ สเตอร์ 30 ฝรั่งเศส อิตาลี 120 กิโลเมตร 300 กิโลเมตร ใช้ในระบบเรือรบยุโรป จะเห็นได้ว่า S-400 มีจุดแข็งในด้านความยืดหยุ่นและการครอบคลุมภัยคุกคามที่หลากหลายมากกว่า โอกาสของไทยและภูมิภาคอาเซียน แม้ประเทศไทยยังไม่มีแผนจัดซื้อ S-400 อย่างเป็นทางการแต่ความเคลื่อนไหวของประเทศเพื่อนบ้านเช่นเวียดนามและมาเลเซียที่แสดงความสนใจต่อระบบลักษณะเดียวกันอาจทำให้ไทยต้องพิจารณาเพิ่มขีดความสามารถทางอากาศของตนในอนาคตโดยเฉพาะเมื่อระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบเดิมเริ่มล้าสมัย บทบาทในสงครามยุคใหม่ ในยุคที่ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกและโดรนติดอาวุธกลายเป็นสิ่งแพร่หลาย S-400 ถือเป็นระบบด่านหน้าในการป้องกันประเทศที่สามารถสร้าง bubble ทางอากาศหรือเขตห่วงห้ามทางยุทธศาสตร์ที่สามารถสกัดกั้นทุกสิ่งที่ล่วงล้ำเข้ามาได้ อนาคตของ S-500 และการแข่งขันครั้งใหม่ แม้ S-400 จะเป็นระบบที่ทันสมัยที่สุดในปัจจุบันแต่รัสเซียก็เริ่มส่งสัญญาณว่า S-500 Prometheus ซึ่งเป็นรุ่นต่อไปอาจเริ่มประจำการเต็มรูปแบบในปี 2025 ความสามารถของ S-500 จะครอบคลุมแม้แต่การสกัดดาวเทียม ซึ่งอาจเปลี่ยนภาพสนามรบโลกไปโดยสิ้นเชิง บทสรุป การส่งมอบ S-400 โดยรัสเซียไม่ใช่เพียงแค่การขายอาวุธ แต่มันคือการสร้างพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์การเปลี่ยนแปลงสมดุลของอำนาจทางอากาศ และการประกาศถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการป้องกันประเทศของยุคใหม่ S-400 คือปราการเหล็กที่ทำให้ศัตรูต้องคิดให้มากก่อนจะบินเข้ามาในน่านฟ้าของพันธมิตรของรัสเซีย และอาจกลายเป็นแบบอย่างของระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ประเทศต่างๆ ต้องมีในอนาคต